เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรื่องการอธิษฐานเนี่ยบางทีก็ดูเหมือนจะมีสูตรสำเร็จนะ แต่พอเอาเข้าจริงกลับไม่ได้ผลเสมอไป วันนี้เราจะมาลองปลดล็อกกุญแจสำคัญดอกหนึ่งที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องนี้ไปเลย จากการมองเป็นแค่สูตร ไปสู่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้เลย เป็นคำถามที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเก็บไว้ในใจ หรืออาจจะทำให้รู้สึกท้อกับการอธิษฐานไปเลยก็ได้ นั่นก็คือทำไมเราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อสุดๆแล้วนะ แต่กลับไม่เห็นคำตอบสักที คนส่วนใหญ่พอได้ยินข้อนี้ปุ๊บนะ จะไปโฟกัสที่ประโยคสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ ขอสิ่งใด ๆ ที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น โอ้โห ฟังดูสุดยอดมาก แต่เดี๋ยวก่อน กุญแจดอกสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันซ่อนอยู่ในสองเงื่อนไขที่มาก่อนหน้านั้นตั้งหาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันครับ และไอ้คำว่าเงื่อนไขนี่นะครับ ที่ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนความเข้าใจเดิมๆกันใหม่หมดเลย ซึ่งก็นำเรามาสู่หัวข้อแรกของเราครับคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับคำตอบเออหรือว่าจริงๆ แล้วเป็นความเข้าใจของเราเองหรือเปล่าที่ยังไม่ครบถ้วนกันแน่ คือเรามักจะคิดกันง่าย ๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ เหมือนเป็นสูตรคณิตศาสตร์เลย มีความปรารถนาบวกกับความเชื่อเข้าไป ปึ้ง ผลลัพธ์คือคำตอบ แต่ในชีวิตจริงล่ะ มันไม่ได้ผลแบบนั้นตลอดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าการบวกลบคูณหารเยอะเลย พระวจนะข้อเดิมนี่แหละครับที่เฉลยให้เราเห็นชัดๆเลยว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องของสูตรที่ต้องทำให้ถูกเป๊ะๆนะ แต่มันเป็นเรื่องของสภาวะภายในตัวเราต่างหาก อืม แล้วสภาวะที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ โอเค เราไปดูเงื่อนไขข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ มาถึงเงื่อนไขข้อแรกกันแล้วครับ นั่นก็คือคำว่าการเข้าสนิทในพระองค์คำนี้อืมอาจจะฟังดูจับต้องยากนิดนึงนะ เป็นนามธรรมมากๆ แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือหัวใจหลักของความสัมพันธ์กับพระเจ้าเลยล่ะครับ คำว่าเข้าสนิทในภาษาดั้งเดิมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ feel แบบแวะไปเยี่ยมเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับ ไม่ใช่เลย แต่มันหมายถึงการไปตั้งรกรากเลยนะ คือไปสร้างบ้าน ไปอาศัยอยู่แบบถาวรเลย ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ย มันปักหลักอยู่ที่ไหนเป็นหลักกันแน่ แล้วภาพมันจะชัดขึ้นอีกนะครับ เมื่อเรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบสองทาง คือมันมีทั้งฝั่งของเราและฝั่งของพระเจ้า ฝั่งเราคืออะไร คือการที่เราตัดสินใจเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในพระองค์ด้วยความเชื่อ ส่วนฝั่งของพระองค์ก็คือ พระองค์ทรงรัก ทรงเลือกแล้วก็เข้ามาอยู่ในเรา พอสองอย่างนี้มันมาเจอกันปึ้ง มันเหมือนเราจูนคลื่นติดเลยครับ ความไวในการรับเสียงของพระองค์ในใจเราจะเปลี่ยนไปเลย โอเค พอข้างในเราความสัมพันธ์มันเข้าสนิทแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขที่สองกัน ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่แสดงออกมาให้เห็นข้างนอกแล้วล่ะครับ ว่าไอ้ความสัมพันธ์ข้างในเนี่ยมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง คำว่าถ้อยคำของเราในที่นี้ มันไม่ได้หมายถึงแค่คำพูดลอยๆทั่วไปนะ แต่มันหมายถึงพระบัญญัติของพระองค์เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่รู้นะครับ แต่มันคือความปรารถนาจากข้างในลึกๆ ที่อยากจะใช้ชีวิตตามนั้นจริง ๆ เงื่อนไขข้อนี้มันเลยเหมือนเป็นสะพานเลยครับ ที่เชื่อมโลกภายใน คือการเข้าสนิท กับโลกภายนอก คือการใช้ชีวิตที่เชื่อฟังด้วยความรักนั่นเอง แล้วทีนี้เมื่อสองเงื่อนไขนี้มันครบถ้วน คือข้างในก็สนิท ข้างนอกก็เชื่อฟัง มันจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ แต่ไม่ใช่กับคำตอบนะ แต่เกิดขึ้นกับความปรารถนาในใจของเรานี่แหละ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติมีลูกชายคนหนึ่งที่แบบอินกับการเรียนมาก ตั้งใจสุดๆ ความปรารถนาของลูกคนนี้กับความหวังของคนเป็นพ่อ มันก็คือเรื่องเดียวกันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คิดว่าลูกชายคนนี้จะไปขอพ่อซื้อมอเตอร์ไซค์ซิ่งเพื่อไปแว้นกับเพื่อนไหมครับ ก็คงไม่ เพราะมันทำลายเป้าหมายการเรียนของเขาเอง เนี่ยแหละครับ ภาพเดียวกันเลย พอใจเรามันจูนติดกับพระเจ้าแล้วคำขอของเรามันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราโดยอัตโนมัติเลย จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือชีวิตที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เราได้คำตอบนะ แต่มันเปลี่ยนสิ่งที่เราอยากจะขอไปเลยตั้งแต่ต้น การอธิษฐานมันเลยไม่ใช่การยื่นลิสต์รายการสั่งของอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นการยืนยันความต้องการที่ เออ เรากับพระเจ้าเห็นตรงกัน พอเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนเราได้แว่นตาอันใหม่เลยนะ ที่ทำให้มองเรื่องการอธิษฐานเปลี่ยนไปหมดเลย นั่นก็คือชีวิตต้องมาก่อน แล้วคำอธิษฐานที่ทรงพลังมันจะตามมาเอง ปกติเราจะกังวลเรื่องอะไรครับเวลาอธิษฐานเอ่อเราอธิษฐานนานพอหรือยังนะ เราจริงจังพอหรือเปล่า หรือว่าความเชื่อเรายังไม่พอคำถามพวกนี้วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูจากข้อมูลทั้งหมดนี้ มันกำลังบอกใบ้เราว่า เราอาจจะกำลังกังวลผิดเรื่องอยู่หรือเปล่า คำถามที่มันสำคัญกว่ามากๆเลยก็คือ ชีวิตของเราตอนนี้มันเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แค่ไหน เราใช้ชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์มากน้อยแค่ไหน เห็นไหมครับ โฟกัสมันเปลี่ยนจากการกระทำตอนอธิษฐาน ไปที่ตัวตนของคนอธิษฐานแทนเลย คือพลังของคำอธิษฐานเนี่ยมันผูกอยู่กับตัวตนของคนอธิษฐานเลยครับ ว่าเป็นคนที่รักพระเจ้าไหม เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์หรือเปล่า ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ ว่าชีวิตของเราเนี่ยเหมือนเป็นต้นน้ำ ส่วนคำอธิษฐานก็คือสายน้ำที่ไหลออกมา ถ้าต้นน้ำมันใสสะอาด คือชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้า น้ำที่ไหลออกมา มันก็จะมีคุณภาพและทรงพลังไปด้วย โฟกัสมันจึงอยู่ที่ชีวิตทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่ตอนที่คุกเข่าอธิษฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเอาไปคิดต่อเลย ก็คือให้เราโฟกัสไปที่การสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มันลึกซึ้งก่อนเป็นอันดับแรกเลย แล้วชีวิตการอธิษฐานที่ทรงพลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโบนัส เป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเอง เป้าหมายมันเลยกลับด้านเลยครับ จากต้องอธิษฐานให้ถูก กลายเป็นต้องใช้ชีวิตให้ถูกในความสัมพันธ์กับพระองค์แทน และมีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ จงกังวลเรื่องชีวิตของท่านมากกว่ากังวลเรื่องคำอธิษฐานของท่าน โหคมมากเลยนะครับ เพราะเมื่อชีวิตมันใช่คำอธิษฐานมันก็จะใช่ตามไปด้วย แล้วทีนี้การอธิษฐานมันจะกลายเป็นความสุข ไม่ใช่ภาระอีกต่อไป คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วถ้าวันนี้เราลองเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการพยายามอธิษฐานให้ดีขึ้น มาเป็นการพยายามใช้ชีวิตให้สนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นแทนแหละครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้ขนาดไหน